คุณหมอคะ แล้วทำไมในห้องผ่าตัดอ่ะมันต้องเปิดแอร์เย็นด้วยคะ หนูไปผ่าตัดที่หนาวสั่นไปหมดเลย เหตุผลหลักๆนะคะ ในการที่จะต้องเปิดแอร์ให้มันเย็นเลยนะ เพราะว่าทีมที่ผ่าตัดหรือว่าหมอที่ทำผ่าตัดเนี่ยจะร้อนมากเลย และชุดที่คุณหมอใส่ผ่าตัดเนี่ยก็คือหนามากเธอ หนามากร้อนมาก และ field ผ่าตัดนะ ไฟมันส่องมาแบบมันร้อนมากๆนะคะ แล้วเวลาที่ทำผ่าตัดมันมีสภาวะความเครียดหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่เหงื่อออกเดี๋ยวเหงื่อโง่ออกอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเหงื่อตกลงไปใน field อะก็จะทำให้เกิดแบบcontamination หรือว่ามีการปนเปื้อนได้ใช่ไหม คราวนี้บางคนก็บอกว่า เอ๊หรือว่าจริงๆที่เราต้องเปิดแอร์เย็นๆเนี่ย เพราะว่ามันไปช่วยลดเรื่องการแบบเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียหรือเปล่า จริงๆ แล้วอุปกรณ์ทุกอย่างที่มันเอามาทำอ่ะ มันเป็น sterile อยู่แล้ว คือมันเป็นแบบอุปกรณ์ปลอดเชื้ออยู่แล้วหมอคิดว่าอันนี้ไม่ใช่เหตุผลหลัก น่าจะเป็นเรื่องแบบภาวะร้อนปนเปื้อนมาก ก็เลยจะต้องเปิดแอร์เย็นหน่อยนะ แต่ไม่ต้องห่วง ถึงแม้ว่าจะเย็นใช่ไหมเราก็จะมีเป็นผ้าห่มอุ่นๆ หรือว่าเป็นลมร้อนนะเป่าให้อยู่แล้วนะคะ
ส่วนในเคสผ่าตัดคลอดนะคะ ช่วงที่จะทำคลอด baby เนี่ยหมอจะต้องปิดแอร์เลยนะคะ เพื่อที่ให้อุณหภูมิในห้องเนี่ยมันไม่หนาวจนเกินไป เพราะ baby ตัวของเราเนี่ยตัวเขาเล็กค่ะ เขาสูญเสียความร้อนได้ง่าย ถ้าแอร์เย็นเกินไปจะทำให้เด็กเนี่ยอุณหภูมิร่างกายต่ำได้นะ แล้วในเคสที่ผ่าตัดเด็กค่ะ อย่างเช่นคุณหมอศัลยกรรมเด็กเนี่ยห้องผ่าตัดเนี่ยจะร้อนมากๆ เพราะว่าก็ต้องควบคุมอุณหภูมิเหมือนกันนะ
ชอบสาระดีๆก็กดติดตามหมอสูแก้วแก้วกันไว้นะ